วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการออกแบบส่วนของ Header แล้วก็ Footer ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับสำหรับส่วนประกอบหลักของเว็บไซต์เนี่ยจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนของ Header โดยส่วนของ Header ก็จะเป็นที่อยู่ของโลโก้ชื่อเว็บไซต์แล้วก็เมนูของเว็บไซต์ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของ Body โดยพื้นที่เกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นส่วนของ Body ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ Footer ส่วนของ Footer ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือส่วนที่เป็นสีดำนี้นะครับ โดยแถวที่อยู่ด้านบนเนี่ยสามารถใส่ widget ต่างๆเข้าไปได้ ส่วนแถวล่างสุดเนี่ยส่วนใหญ่จะไว้ใส่เครดิตนะครับ ลองมาดูภาพรวมกันก่อน โอเค Header ก็คือส่วนที่อยู่บนสุดนี้นะครับ ส่วนตรงกลางทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า Body แล้วก็ส่วนล่างสุดเนี่ยเรียกว่า Footer สำหรับวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการออกแบบส่วนของ Header แล้วก็ส่วนของ Footer นะครับ ซึ่ง Header แล้วก็ Footer ที่ติดมาพร้อมกับ Divi Theme ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นรูปแบบของ Header แล้วก็ Footer ที่ดูธรรมดาธรรมดาดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ วิดีโอนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการออกแบบ Header แล้วก็ Footer ให้กับเว็บไซต์ของเราให้สวยระดับมืออาชีพ โอเค ให้เรามาที่เว็บไซต์ Elegant Theme นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดเลย มาที่ส่วนของ Footer ของเว็บไซต์ เสร็จแล้วมาที่บล็อก เสร็จแล้วค้นหาคำว่า Header และ Footer ที่ช่อง Search Divi Theme เขาได้ทำการออกแบบ Header แล้วก็ Footer ให้เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีๆ ซึ่งเขาออกแบบไว้เป็นร้อยๆแบบเลยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีๆเลย โอเค ให้เราทำการเลือกรูปแบบของ Header แล้วก็ Footer ตามที่เราต้องการ แล้วก็เหมาะสมกับธุรกิจของเราด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเลือกรูปแบบของ Header แล้วก็ Footer รูปแบบนี้เลย โอเค คลิกเข้ามาที่รูปแบบของ Header แล้วก็ Footer ที่เราเลือกนะครับ ในนี้เขาก็จะแสดงตัวอย่างให้ดู นี่เป็นรูปแบบของ Desktop View แล้วก็นี่คือรูปแบบของ Tablet แล้วก็ Mobile View ต่อไปให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับทำการใส่อีเมลของเราเข้าไปที่ช่องนี้เสร็จแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ ให้เราทำการเซฟไว้ที่ที่หาได้ง่ายนะครับ โอเค กลับมาที่ไฟล์ Header แล้วก็ Footer ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาทำการแตกไฟล์ zip เก็บไว้ก่อนนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Header แล้วก็ Footer หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค ต่อไปมาที่เว็บไซต์ของเรา มาที่ส่วนของหลังบ้าน ต่อไปให้เรามาที่แถบ Divi เสร็จแล้วก็คลิกที่ Theme Builder มาที่เครื่องมือ Import ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย มาที่แถบ Import คลิกเลือกไฟล์ เสร็จแล้วทำการเลือกไฟล์ Header แล้วก็ Footer ที่เราได้ทำการเตรียมไว้ คลิกที่แถบ Import เราก็จะได้แถบ Header แล้วก็ Footer เข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก่อนที่จะไปทำการแก้ไขให้เราคลิกที่ Save ก่อน ลองมาดูส่วนของหน้าบ้าน โอเค นี่ก็คือรูปแบบของ Header แล้วก็ Footer เดิมที่ติดมาพร้อมกับธีม ผมจะลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ โอเค ผมก็จะได้ Header แล้วก็ Footer ใหม่เข้ามาในเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้ว เห็นว่ารูปแบบของ Header แล้วก็ Footer ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสวยเป็นมืออาชีพมากขึ้น โอเค กลับมาที่ส่วนของหลังบ้าน ผมจะทำการแก้ไขส่วนของ Header แล้วก็ Footer เพิ่มเติมอีกเล็กน้อย คลิกแก้ไข โดยทำการคลิกเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สำหรับส่วนของ Header เนี่ยแถบมันกว้างมาก ผมจะทำให้มันแคบลงนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไข เมื่อเราเอาเมาส์มาวางนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือแสดงขึ้นมา ซึ่งแต่ละ row เนี่ยมันจะมีกล่องเครื่องมืออยู่ 3 กล่อง กล่องแรกเนี่ยจะสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นกล่องที่อยู่นอกสุด กล่องต่อมาก็คือกล่องสีเขียว สำหรับกล่องสีเขียวเนี่ยจะอยู่ในกล่องสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กล่องที่ 3 ก็คือกล่องสีเทา กล่องนี้ก็จะอยู่ในกล่องสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราอยากจะแก้ไขที่จุดไหนก็ให้เราไปที่กล่องนั้นนะครับ โอเค ผมมาแก้ไขขนาดของ row ของกล่องสีเขียวก่อน คลิกเข้าไปที่ไอคอนรูปฟันเฟืองนะครับ จะเห็นว่ามันมีกล่องเครื่องมือแสดงขึ้นมา โดยในกล่องเครื่องมือเนี่ยจะมีแถบอยู่ 3 แถบ ก็คือแถบ Content Design แล้วก็ Advanced ซึ่งในที่นี้ผมจะไม่มาพูดทั้งหมดนะครับ จะพูดเฉพาะในวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาแก้ไขขนาดของ row โอเค ผมจะมาที่ Design เสร็จแล้วมาที่แถบ Spacing มาที่เครื่องมือที่เรียกว่า Padding ผมลองใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ โอเค ผมเริ่มจาก 1 เสร็จแล้วคลิกตรงนี้ให้มันเชื่อมกัน เห็นว่า row ตรงนี้มันแคบลง เราสามารถปรับขนาดของ row ได้ โดยการเพิ่มจำนวนตัวเลข เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มจำนวนตัวเลขให้ดู โอเค ผมเพิ่มด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้านละ 5 พิกเซล ก็จะได้ขนาดตามที่ผมต้องการ เมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็คลิกที่ Save สำหรับแถบสีเทาเนี่ยเป็นแถบที่แสดงอยู่ในแท็บเล็ตแล้วก็ mobile ซึ่งถ้าเราเปิดผ่านเดสก์ท็อปเนี่ยมันจะมองไม่เห็น มันอยู่ที่เราเลือกซ่อนให้แสดงหรือไม่แสดงได้ โดยให้ไปดูที่แถบ Advanced แล้วก็มาที่ Visibility เห็นว่าเราสามารถเลือกซ่อนแล้วก็แสดงได้ โอเค แต่ในวิดีโอนี้จะมาปรับขนาดของ row โอเค ผมจะทำการปรับขนาดของ row หรือว่าแถวสีน้ำเงินนี้ด้วยนะครับ คลิกเข้ามาที่ Setting มาที่ Design เสร็จแล้วก็มาที่ Spacing ตอนนี้ Padding มีขนาดความกว้างอยู่ที่ด้านละ 10 พิกเซล ผมจะทำการปรับขนาดมันลง เหลือไว้ข้างละ 5 พิกเซล เมื่อพอใจกับขนาดแล้วก็คลิกที่ Save และเมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วปิดหน้าต่างนี้ไป ต่อไปมาแก้ไขส่วนของ Footer คลิกที่ Edit ส่วนของ Footer ผมจะลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ก็คือแถวด้านบนนี้ แต่ก่อนที่จะทำการลบ ผมจะเอาไอคอนที่อยู่แล้วก็ไอคอนอีเมลนี้มาใช้งาน โดยจะมาไว้ที่แถวข้างล่างนี้ โอเค กลับมาดู row นี้ คลิกเข้าไปดูที่คอลัมน์ของ row นี่ก็คือเครื่องมือคอลัมน์ของ row นะครับ เห็นว่า row นี้มี 1 คอลัมน์ ผมจะเปลี่ยนไปใช้งานแบบ 3 คอลัมน์ คลิกเลือกแบบ 3 คอลัมน์ เสร็จแล้วผมจะทำการลากเอากล่องไอคอนนี้มา ลากมาเลยนะครับ เสร็จแล้วมาวางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ลากเอากล่องอีเมลมา มาวางต่อกันเลยสำหรับกล่องเครื่องมือนี้เป็นกล่องเครื่องมืออีเมล ผมจะมาวางไว้ด้านขวาสุด ก็ทำการลากมันมาเลยนะครับ เอาข้อความตัวอย่างนี้ออกก่อนเพราะว่ามันยาวเกินไป เสร็จแล้วคอลัมน์ตรงนี้มันว่างอยู่ เราสามารถเพิ่มเครื่องมือได้ คลิกที่ Add New ผมจะเลือกเป็นเครื่องมือ Text ธรรมดา คลิกยืนยัน เพิ่ม Heading เข้าไปด้วย คลิกเพิ่มเครื่องมืออีก คลิก Add New ค้นหาคำว่า Heading โอเค ผมใส่ Heading เข้าไปด้วย สามารถแก้ไขชื่อของ Heading ได้จากตรงนี้ ผมจะลากส่วนของ Heading ขึ้นมาไว้ด้านบน ต่อไปผมจะทำการแก้ไขส่วนของ Background สีเหลืองนี้ มาที่เครื่องมือกล่องสีน้ำเงิน เสร็จแล้วมาที่แถบ Background ทำการเปลี่ยนสี ทำการเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ โอเค ผมจะเอาสีเหลืองนี้ออกก่อน คลิกที่ Delete โอเค มาที่แถบ Gradient ด้วย ทำการลบสีเหลืองออกไป เปลี่ยนสีใหม่เข้ามาแทน เราจะใช้แถบสี Gradient หรือว่าสีปกติก็ได้ เสร็จแล้วทำการลบแถบที่อยู่ด้านบนนี้ทิ้งไป คลิกที่ Delete เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save ปิดหน้าต่างนี้ไป กลับมาเซฟที่ตรงนี้ ลองกลับมาดูส่วนของหน้าบ้าน ผมจะลอง refresh หน้านี้ดู โอเค จะเห็นว่าผมได้ขนาดของ Header ตามที่ผมต้องการแล้ว ลองมาดูที่ส่วนของ Footer โอเค ผมก็จะได้รูปแบบของ Footer รูปแบบใหม่แล้ว ซึ่งรูปแบบที่เห็นเนี่ยยังไม่ใช่รูปแบบที่ต้องการนะครับ โดยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ทั้งหมด แต่วิธีการทำให้ดูก็เพื่อที่จะแสดงว่าวิธีการนำ Header แล้วก็ Footer เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ของเราทำยังไง ส่วนวิธีการออกแบบอื่นๆ จะไปพูดไว้ในวิธีการออกแบบในส่วนของ Body